สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำการล้างหัวพิมพ์นะครับ Printer Epson L3110 โดยไม่ต้องต่อเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ โดยการกดล้างที่หน้าเครื่องได้เลยครับ การล้างอาทิตย์ละครั้งนะครับ เพื่อป้องกันหัวตันนะครับ ในกรณีที่ไม่ค่อยได้ใช้ปรินเตอร์นะครับ ทดสอบการปริ้นก่อนนะครับ โดยการปิดเครื่องก่อนครับ แล้วเราก็มาทำการกดปุ่มนะครับ ตรงหยดหมึกนะครับ ค้างไว้ แล้วกดปุ่ม power นะครับ ให้ไฟ power ติดนะครับกระพริบสัก2ครั้งนะครับ แล้วปล่อยมือพร้อมกันนะครับ เครื่องปริ้นจะทำการ test print ออกมานะครับ วิธีการล้างหัวพิมพ์นะครับ ให้กดปุ่ม power นะครับ เมื่อไฟนิ่งแล้วนะครับ เราจะทำการล้างหัว ให้กดปุ่มหยดหมึกนะครับ ค้างไว้จนกว่าไฟ power จะกระพริบสัก2ครั้งนะครับ แล้วก็ปล่อยมือ เครื่องจะทำการล้างหัวประมาณสัก 3-4 นาทีนะครับ หลังจากการล้างหัวแล้วเราจะทำการปริ้นทดสอบสีทำขั้นตอนตามต้นคลิปได้เลยครับผม ขอบคุณครับ